ลง
ต้องแล้วต้องแล้ว
ว่า
สวัสดีครับ
ลงยังไม่รู้แล้ว
พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Hangover Fishing ทริปนี้ก็เป็นทริปลักเลียบนะครับ ห่างหายกันไม่นานนะครับเพราะว่ามรสุมเข้าทะเลอันดามันนะครับเป็นเดือนเลยนะครับ ที่ไม่ได้ออกมาตกปลากัน วันนี้ก็มากับไตยักษ์นะครับไตชื่อดังคนเดิม ครับผมทีมงานก็ทีมงานหน้าเดิมๆนะครับนี่ปลาคีโมนะครับ
ถ้าปลาไม่กินก็ไตก็ไม่ได้ยักษ์เหมือนกัน
นี่ครับดูทิศหน้าอุ๊บนะครับนี่ช่างภูมินะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เกมที่หนึ่งก็ไมโครจิกนะครับ เดี๋ยวมาตามดูกันว่า หลังพายุเข้านะครับ จะมีปลาเข้ามาเยอะหรือเปล่าจะได้ตัวเยอะหรือเปล่าครับไปครับ
มีปลามองกันนะ
อะไร โอ้สวยๆจวดแดง ปลาจวดแดงนะครับ
เอากระมองครับ
กระมงครับกระมง กระมงตาแดง ไหลยักษ์ ปลาสละ
สีเตียก
ผมยังไม่โดนเลยนะครับวันนี้
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย กิน กัดนอกกองนะครับ
โดนนะครับวันนี้ลักเรียบครับ
ปลาอะไรปลาอะไรมาลุ้นกันครับ โอ้ใหญ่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  กัดนอกกองแล้วนะ กัดนอกกองนะครับ
ยอมงอไม่ยอมฮัก
ก็ชิดมาช่วยเทตอนนี้
เออมาช่วยอัดตีนี้เอา
มาช่วยอะไรถ้าจีเลยดีเฮีย
ยังไม่เห็นตัวนะครับ
น่าจะเป็นกระมงครับ กระมงสวยๆครับ
ขาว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 มาแล้ว
นี่ขาวๆมาแล้วครับ
น่าจะเป็นโฉม เดานะครับเดา
เห็นไหมกระมง
กระมงขาวนะครับ ไซส์กิโล
โล10 ขีด
เหยื่อช่างภูมิครับอันนี้นี่
เหยื่อช่างภูมินะครับ
มันแต่มันเฟื่อนจังวะตรงเหรอ
นี่ครับเจ้าของเหยื่อ สนใจ สั่งได้ครับราคาไม่แรง ที่สำคัญคือสีทำมาดีมากนะครับ
ครับสองทีลอกครับ
ไม่ลอกนะครับไม่ลอก คุณภาพ 100% นะครับมันกินนอกกล้องเพ่ โดนอีกแล้วนะครับโดนนอกกล้องอีกแล้ว เหยื่อช่างภูมิครับกัดดีจริงๆ
โดดนะครับช่างภูมิครับ ช่างภูมิเหยื่อช่างภูมิครับ
วิ่งวิ่ง
น่าจะกระมงอีกแล้วครับ
เราก็ไล่เหลี่ยมนี่เลยไม่ได้ <laughs> ไล่เหลี่ยมนอกกอง น่าจะกระมงอีก แล้วนะครับ
วันนี้ช่างภูมิหลงทีมครับ
โอ้
มาในนามทีม Hangover ครับ
โห ไปครับ
ที่ได้เพิ่มตัวเยอะเก็บเอา
ไซส์ ใหญ่ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ
ผมเถอะดิ
เหยื่อช่างภูมิเหลืองแสงด้วย
เนี่ยเยื่อเนี่ยเดี๋ยวภูมิให้เราก็กินดีๆนะเยื่อนี้
โอ้เดี๋ยวคน
มาซ้ายครับมาไปซ้ายครับ
ใส่พอไหม
เดี๋ยว
มาไปซ้ายครับ
ใส่พอไหมทุก
ได้น้อยจังเลย
ต้องใช้เรือช่วยนะครับ โอเค
เหยื่อช่างภูมิ
เหยื่อช่างภูมินะครับ
ดังเลยครับเหยื่อเนี่ย
เยื่อใส่แล้วนี่
กัดดีจริงๆครับ
ช่างภูมิ
โอ้ย เข็ดครับเข็ด
เยอะใครอ่ะ
เหยื่อช่างภูมิครับ
ไหนครับทำไมหมุนเบาอย่างนี้ครับ
ส่วน
มันวิ่งสวนเลยครับ
เข็ดครับเข็ด
เคล็ดหรือลาบอ่ะ อย่างเดียวไหม เคล็ดหรือลาบนี่
เดี๋ยวมาตั้งกลางเรือรึงรุด
มาแล้วครับ
เสียงแล้ว
ดำดำมาแล้วครับ
จนเล่นี่
ชม
ยามากาครับ ซีวอล์ก
คันยามากะนะครับ
เล่ซ้ายด้วยนะ
64L
ไปแล้วครับ
ไซส์
ยามากัดนะ
150นะครับตอนนี้เหลือ90 เมตรนะครับขาดไม่อยู่
ตอนนี้นะครับ
ปลาไปซ้าย
ว่ามันไม่ได้แล้วครับ
เอาได้
ว่ามันไม่ได้แล้วครับตอนนี้ กบมันไม่ได้แล้วครับ
นั่งเลย ไม่หวานครับ
12 กิโล
ไปหัวไปหัวลูกไปหัว
ว้าทุกคน <laughs>
มาแล้วมาแล้ว
10ต้องขึ้นแต่วันนี้10ต้องเร็ว10ต้องวัวเร็ว
โอ้ โลกอย่าพังก่อนนะพันกว่าบาทเอง
ไม่สมกับเบ็ดเลย
กลัวเฟืองระเบิด
โลกอย่าพังนะครับ
เป็นโรคดีๆไว้บ้านครับ
โลกดีๆไว้ในตู้ครับ
นี่หว่ากลัวทุกน้ำเข้มวะโดนเลยดี <laughs> ตื้อซื้อมาทำไมวะ
เออ
เปิดต้องมาหม้อ
เราดีปลามันไม่ค่อยกิน
มาเร็วขาวๆครับ
เหยื่อช่างภูมิแน่นอนจริงๆครับเหยื่อช่างภูมิ
โจม
99ในจม
อยู่รถ
ข้าวนั่นนะ จมแน่นอน
เดี๋ยววับวับวับมาแล้ว
โอ้ยปากเหลืองด้วยครับโอ้ย ปลาโดนบุรีครับ
ขึ้นกี่ไกลแล้ว
ขึ้นขี้ไข่มาเลย
6 โล
ปลาโดนบุรีครับ
4 ถึง 6 โล
โอ้
เออ
โอ้
ไม่รู้กี่กิโลครับ
มีปลากินแล้วครับ ตอนนี้ความอิจฉามันเกิดขึ้นแล้วครับ
เอา
นี่ครับ
ไอ้ลูกให้กูชิดดิ
เหยื่อช่างภูมิ20กรัมนะครับสั่งกันได้นะครับ ราคาไม่แรง บากัดดี
เอาเดี๋ยวก็ลุก
สี นี่ผมรับประกันทำดีมากครับ สนใจเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ไว้ให้ทักไปหาส่วนตัวได้เลยครับ
เอา
เอากูชิดเอา
ไปมา น้องๆวิ่ง
มีไซส์ไหมมีไซส์ไหม
มีไซส์หน่อยๆ ไซส์นิดๆ มีไซส์นิด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเต็มกดวะ
ไซส์นิด
โอ้ยังไงกันได้เรื่องวะ
ลุกเก็บเอาเป๊ะขออย่างไรปุ๊บอ่ะ
โอ้อ่อนเลย
นั่นเหรอ นั่นเหรอ
โอ้ยโอ้ยอ่อนเลยอ่อนเลยอันนี้มันไม่มี power เล็บ มีไซส์หน่อยๆอ่อนเลย
4 ขีด
โอ้กองดีกองดีกองดีโอ้ยกองดีกองดี
โอ้ยกุศลาด
โอ้ยกองดีกองดีกองดีโอ้
โคตรใหญ่เลย
ย
ไซโอ้โห ไซกิโลกว่านะครับกุศลาด
กี่ตังกี่ตัง800ได้ไหมตัวนี้
โลได้โล
เพิ่งเคยเจอนะครับ
800
ตัวใหญ่ๆโอ้โห ปลาได้นะครับกุศลาดนะครับ
กุศลาด
เหยื่อช่างจีนครับ
นี่กุศลาดดำมัด
วันนี้กุศลาดนะ
โล
โอ้
ละหลายบาทนะครับ
800เกินเนี่ยนี่
แต่ยักษ์โดนนะครับ ขาด เอ้ยเอ้ยซ้ำ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
พุ่งแน่เลยนี่
เอาลงเลยครับลงเลย
มงไหมวะ จะเซ็มกับซันปะนี่วะ
ป้อมลงได้ไหมนี่
เมื่อกี้หลุดแล้วก็ตามมากัดอีกรอบนึงครับ
ลงทับงูเห่า
น่าจะมงนะ
หลังจากกินข้าวนะครับก็ เข้ามาอีกรอบนึง
โอ้ยพี่กองยักษ์
หลังจากกินข้าวก็อิ่มกันไปครับ วาเลมงนี่แสดงคนละตัวนี้
ลุกกดได้
ใสสวยนะครับ
คนละตัวนี่
กัดซ้ำนะครับกัดซ้ำ กระมงขาวนะครับ
ตัวที่ติดไปแล้ว
เร็ว
เดี๋ยวเจ๊
เออป้าด้วยเมื่อกี้
เข้าโค้งใช่นะ
มันละลงมาด้วย
อาเจียนเลยนะเดี๋ยวนะ
โค้งแล้วเนาะ
ป้าเลย
เฮ้ยเจ้านี่มา
โอ้ไงนี่กัน
จับกันนะ
อยู่ใจ
เออมัน
น้ำเลย
ปุ่มเก้งนี่วะดักก้า
เด้งในกาวุ้งนะ
ดึง
เดี๋ยวผม ดักก้าแต่น้ำใช้ดูมองเห็นมันเป็นต้นยศอยู่ใน ตะเพียนนี้ ตัวแต่บอลถึงนั่นแหละก้มเลยนะตัวเทียมนี่ โอ้ยแต่ต้องย่นให้ลงด้วย
เอาออกเลยปุ๊บ ปลาจริง
ว้าว
ไม่ใช่
ต่างด้วย
อยู่
เขาป่าเขาหินเนี่ยลูกนะ
ครับ ใต้เป็นร้อยมันแล้วนะมัน อิตาลุด
บุญตลาดธรรมะ
โอ้มันแล้ว ไม่ใช่เกาเนี่ยเกา
มัน
ไม่ใช่เกาแค่หลงเรือ
ครับ
เยอะอยู่ตัวนี้
เอ้ยเกาสายบัว สวยสวย พาเข้าหินนะครับ
โอ้ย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 
บุบเลย บุบลงไปเลย
วัดลงไปเลยเนี่ย ไม่ใช่ลูกปากการังนะ
ละปากกำลังได้ละปากกำลังได้ละได้
ก็เรือดำน้ำ อุ้ย
ตาม
โอ้เอาไปเกะเลยดิต่ำเลยต่ำเลย
ดำเลยดำเลยขวด
อย่าเว้ยอย่าเว้ย
นี่ไซส์ประมาณครึ่งกิโล
มีมงใช่ไหม
มงครับ ตกให้เด็กดูนะครับ
ตามเยอะเลยนะ
มันละไม่มีออตัวมันไม่ใหญ่พอ
จะได้นี่
ตับนิดนึงเหรอมันละอ้อย
ผมมันนี่
เดี๋ยวมันขาด
โดนนะครับ
เรียกครับเดี๋ยวฟังกล้องกับ
มีแรงพุ่งมันต้องซ้ำไปดื้อแล้วนะ
โอ้ไม่เจอไม่เจอเจอได้ที่มิน
ดู กินมันเหลือเยอะทีนี้ขนาดมันรุดแต่มันกัดไม่ติดเลย โอ้ยโอ้ยนี่ภูมิเอาแล้วโดนแล้วภูมิ
เอาไว้มันตามแล้ว
ชมแล้วเหรอเนี่ย
มงครับมงสวยๆครับ
มองนี้ตามเขาว่ามันรุดเลย
มงเลยอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแล้ว
ไอ้ยา เวียนกรรมจริง
กระมงไซส์กิโลนะครับ
อันนี้ตัวเล็ก อันนี้ตัวไม่ใช่ อันนี้รู้มัน
หวันมุ้งมิ้งแล้วเอาเลยหวันมุ้งมิ้ง
รู้ก็เอาแล้วรู้
เหยื่อ20 กรัมนะครับผม
รู้ก็
เดี๋ยว
เร็ว
คนละ
แต่ว่าเป็นมันอ่อน ก่อนกลับนะครับ
ร่มไหมวะ
จะขาดไหมนะครับ
จะขาดนะครับ
จะขาดไหมนะครับ
เดี๋ยวแข้งไหมแข้งไหม ใหญ่แข้งเกิน
ปล่อยนิดนึง
ไม่เล่นเลย
มงข้าวมงข้าว
ไม่อันนี้มันไม่มี power lift
โดนครับปลามุกครับ ปลามุก เต้าซอแม่อาลีครับ เนี่ยคนนี้ครับที่ปั้นเต้าซอครับ
คนนี้นะครับที่เมาแล้วพูดมากนะ
อย่า
โอ้ นี่ใหญ่ไหมวะเอาไม่ค่อยขึ้นนี่
ไม่กันไม่มีกันไม่งัดกันไม่งัดได้เลย
เนี่ยสองคนนี้ครับที่ปั้นเลยขนมเต้าซอเนี่ยหน้ามันเลยครับ
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยยวน
เยอะแยะ
มองไซผม มองน่าจะผมว่าน่าจะกระมงขาวนะครับไซส์ ประมาณ1 กิโล
1 กิโล2
แต่คันมันอ่อนนะครับมันเลย คันมันอ่อนเกินนะครับไม่มี power lift
นี่ดูคันครับ
คัน UL นะครับ ลากเบรกก็ลากไม่ออก เห็นตัวแล้วยัง ไม่เห็นนะครับ
อย่าขาดนะกูไม่เสียดายปลากูเสียดายเหยื่อ
เยอะเยอะแค่ไหน
เยอะ
ช่างภูมิครับ
เยอะช่างภูมิ
ช่างภูมิเนี่ยครับโอ้ย
เหยื่อช่างภูมิกินดีจริงๆนะครับ
ช่างภูมิล้วนๆเลยครับ
ถ้าสนใจครับ คิดราคากันเองครับปกติขาย
ไม่ติดต่อช่างภูมิก็นู่นครับร้านโกเอ็กฟิชชิ่งครับ
เอาเลยมาเลยครับ มาเลยครับ
ตรงข้ามปั๊มบางม่วง
นี่ครับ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 โอ้ เดี๋ยวช่างภูมินี่ดีจริงๆดีจริงๆ
โอ้เหยื่อ
กระมงขาวนะโอ้ยอันนี้ไซส์เกือบ2เว้ยเกือบ2 กิโลได้นะ ประมาณกิโลครึ่ง
กันไม่มี power lift ครับแต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวครับ ห้ามลอกเลียนแบบครับ
ไดยักษ์ชูมาโชว์หน่อยครับ โอ้ใหญ่อยู่นะครับ
ใต้ลงลงในนู้นได้นะ Facebook นะ
ลากเบรกไม่ออกเลยนะครับตัวนี้ปลาเบรกแข็งอยู่นะครับ
พันในที่
โอเคครับไปลุ้นตัวต่อไปกันก่อนจะกลับบ้านนะครับ ครับ ตอนนี้จะ6 โมงแล้วนะครับผม
โอ้ลิงได้เลยวะ
เนี่ยไต่เข้าหมายนี้แล้วก็ถ้าไม่กัดยังไงก็จะเข้าฝั่งนะครับ วันนี้ก็ได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายปลารวมให้เดี๋ยวจะจัดให้สวยๆนะครับจัดบนเรือแล้วก็จะถ่ายปลารวมให้ดูนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณตายักษ์เหมือนเดิมนะครับ ที่พามาได้อัดปลาใหญ่กันนะครับวันนี้เนี่ยปลาก็ได้ไซส์สวยๆนะครับ มีขาด มีหลุดกันเยอะแยะนะครับวันนี้ทริปลักเลียบนะครับ
ไม่หลวงตาได้เปลี่ยนกุ้งด้วย
นี่ต้องขอบคุณช่างภูมินะครับที่เป็นสปอนเซอร์เหยื่อให้เรามา test กันวันนี้ ครับเนี่ยถ้าสนใจเหยื่อช่างภูมินะครับ ปลากัดดีมาก เดี๋ยวสั่งทาง Facebook ช่างภูมิได้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างนี้ครับผม โอเคครับ
เฮ้ยข้าพเจ้าสัมพันธ์นี่เหยื่อฟรี
ครับผม
ถ้าลุกหลงแล้วนะ
เดี๋ยวก็จะเข้าฝั่งแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับตอนนี้ยอดดูนี่100 กว่าคนทุกคลิป ทุกคลิปเลยครับ ครับผม
มันเหมือนบริษัทกำลังจะเจ๊งแล้วครับ
โฆษณาไม่เข้า
ครับ
ไม่มีใครดูรอบหน้าผมจะแคปว่าไปดูแล้ว
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไปดูรอบหน้า